Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สำหรับการใช้คูปองอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวจะได้มาจากหลังจากที่เราเช็คอินเข้าพักที่โรงแรมที่เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของทุกวัน ซึ่งเป็นส่วนลดที่รัฐบาลจะช่วยเราจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดจ่ายไม่เกิน หกร้อย บาทต่อวัน โดยจะได้รับสูงสุดไม่เกิน ห้า คืน ที่สำคัญการใช้คูปองจะใช้กับร้านค้าสถานที่ท่องเที่ยวที่เข้าร่วมโครงการ สังเกตได้จากป้าย คิว อาร์ Code ที่ติดไว้ณจุดนั้นๆ สำหรับการใช้คูปองอาหารสถานที่ท่องเที่ยวผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง หนึ่ง เปิดแอปเป๋าตังเลือกแถบเมนูเราเที่ยวด้วยกัน กดเลือกใช้คูปองอาหาร ใช้คูปองอาหารและสถานที่ท่องเที่ยว สอง เลือกสแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้คูปอง สาม สแกน คิว อาร์ Code ร้านถุงเงิน สี่ ตรวจสอบยอดเงินที่ต้องชำระหลังหักส่วนลดคูปอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า เลือกช่องทางชำระผู้ที่มีสิทธิ์สามารถเลือกชำระผ่าน G Wallet และบัตรเครดิต บัตรเดบิต กรณีร้านค้าถุงเงิน ไม่รองรับบัตรเครดิต บัตรเดบิต จะไม่สามารถเลือกชำระได้ด้วยบัตรได้ หก ยืนยันการชำระเงิน เจ็ด ระบบให้กรอก พี ไอ เอ็น หก หลักของแอปเป๋าตัง และ แปด หากทำรายการสำเร็จ ระบบจะโชว์ข้อมูลว่าทำรายการสำเร็จ และจะแสดงข้อมูลให้เห็นว่าคูปองร้านอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวถูกใช้ หักลบกับจำนวนเงินที่ต้องชำระและโชว์ส่วนต่างที่ต้องชำระเพิ่มเติม